ครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตทุเรียนบนเขา ให้เพื่อนๆได้ดูหลังจากที่ปลูกไปแล้ว ใกล้จะครบ1เดือน ผมปลูกประมาณวันที่20กว่านะครับ อันนี้วันที่10กว่าของวันที่10ของมิถุนา ทุเรียนเขายอดเดินแล้ว ยอดเดินกำลังสวยเลย ทุเรียนบนเขาอันนี้ผมไม่ได้รดน้ำเลยนะครับผมปล่อยเลย ก็มีช่วงหนึ่งที่ฝนขาด แล้วผมก็ต่อระบบน้ำหยดไว้ให้เขา ฝนขาด ประมาณ1อาทิตย์ฝนไม่ตกผมก็เลยต้องปล่อยน้ำหยดให้เขาช่วงนี้หน้าฝนนะครับฝนตกทุกวัน ก็มาอัปเดตให้เพื่อนดู หญ้าแถวๆรอบโคนผมจะไม่เอาออกนะครับ ทิ้งไว้ห่างจากโคนประมาณสัก1ศอกครับเพื่อ หรืออาจจะกว้างกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้มันยังเล็กอยู่ตอนนี้ผมยังดูแลอยู่เดี๋ยวตอน ที่ผมลงไปที่กำแพงเพชรผมก็จะไว้หญ้า รอบโคนเลยครับ แต่ต้องห่างจากโคนประมาณ สัก1วานะครับเพื่อไม่ให้หญ้าคุมต้นทุเรียนเกินไป แล้วก็ จะให้หญ้าคุมกันแสงบังแสงบังลม แล้วก็เก็บความชื้นให้กับต้นทุเรียนของเราว่าผมจะปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับผมจะไม่รดน้ำไม่ดูแล ผมจะ เสี่ยงดวงว่าเขาจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีคนดูแลอยู่ บนไร่ครับ ผมจะปลูกทิ้งไว้ หน้าฝนก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ถ้าฝนตกบ่อยแต่หน้าหนาวหรือหน้าแล้งผมก็ต้องขึ้นมาดูบ่อยๆแต่ผมก็จะพยายามไว้หญ้าให้รกๆเลยนะครับคุมไว้เลยแต่ใต้โคนเราก็ จะพยายามเอาหญ้าออก หญ้าเล็กๆนี่ผมก็ สามารถถอนได้ครับแต่ถ้าหญ้าใหญ่แล้วอย่าไปถอนนะครับเดี๋ยวรากทุเรียนเขาจะขาดหญ้าเล็กๆแบบนี้สามารถถอนได้นะครับ รีบถอนเลย นี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการเลือกซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนที่ ซื้อมาแล้วแตกยอดดีโตดี ก็ ส่วนเรื่องกิ่ง กระโดมหรือกิ่งข้างก็แล้วแต่คนชอบนะครับโตเร็วเหมือนกัน ความสูงก็ แล้วแต่ครับถ้าสูงยิ่งโตยิ่ง โตเร็วครับ ถ้าเราซื้อต้นทุเรียนมาต้นพันธุ์ที่สูง และสมบูรณ์ก็จะโตเร็วแตกยอดใหญ่ยอดอวบ หลักๆเลยให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ต้นทุเรียนเขาจะสมบูรณ์แล้วก็แตกยอดไวมาก ดูตรงที่โคนต้นนะครับ ตรงนี้เป็นโคนต้นทุเรียนป่าที่เขาจะเอามาเสียบยอดให้เพื่อนๆดูตรงโคนต้นนะครับ เวลาไปเลือกซื้อต้นพันธุ์ พยายามเลือก โคนต้นที่ใหญ่และอวบ แล้วก็ตรงนะครับ ต้นทุเรียนก็จะสมบูรณ์ ส่วนเรื่องกิ่งกระโดมหรือกิ่งข้างก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมเลือกซื้อมา 100 บาทนะครับ ปลูกได้ยัง ไม่ครบเดือนดีก็ มีการแตกยอดได้สวยงามมาก ก็มีบางต้นที่ผม เลือกซื้อหาไม่ได้โคนใหญ่ก็ยังไม่แตกยอดนะครับ ตอนนี้ ทั้งๆที่ปลูกพร้อมกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นครับ ครับก็เดินขึ้นมาข้างบน มาดูต้นนี้นะครับ ความแตกต่างปลูกพร้อมกันนะครับ ยอดยังไม่เดินนะครับ นี่ก็มีใบเหลืองเล็กน้อย เนื่องจากว่า ขาดน้ำตั้งแต่ เมื่อ3อาทิตย์ก่อน ฝนไม่ตก1อาทิตย์นะครับ ก็มีใบเหลือง แล้วก็มีขาววันขึ้นมาพัน แล้วผมก็แทบจะไม่ค่อยได้ดูแลเลยนะครับ ไม่มีเวลา ผมก็ปลูกเงาะปลูกลำไยอยู่ แล้วก็ ว่าจะไปทำบ้าน ช่วยเขา ดูสังเกตดู ต้นนี้นะครับ ถ้าลำต้นโคนเขายืดยาวแต่ว่าไม่ใหญ่เหมือนต้นเมื่อกี้ ก็ต้นเขาก็ยังไม่แตกยอดนะครับ เดินยอดช้า เดินยอดช้ากว่าต้นเมื่อกี้ เพราะว่าเขายังหาอาหารได้ไม่เก่งเหมือนต้นเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราไปเลือกซื้อต้นพันธุ์มาปลูก ให้ดูที่โคนต้นนะครับ เนี่ยครับ ต้นทุเรียนบ้านนะครับ ให้เอาต้นใหญ่ๆอวบๆครับ ถ้าเราหาเลือกได้ครับ ถ้ามีครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ ครับ มาดูต้นนี้ก็ใบยัง ใกล้จะเริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว ก็ ยังไม่แตกไม่เดินยอดดีกำลังจะเดินยอด ต้นนี้ก็โคนใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเขาขาดน้ำ มาได้ช่วงหนึ่งเขาก็เลย ใบเหลือง อันนี้ดูยอดเขากำลังเดิน กำลังจะเดินยอดใหม่ อันนี้ผมปลูกเสี่ยงดวงไว้นะครับ ผมปลูกไว้60กว่าต้น เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูแล ก็ไม่มั่นใจว่าจะรอด100%หรือเปล่า แต่หน้าฝนผมคิดว่าน่าจะรอด ตอนนี้ผมปลูกยังไม่ตายสักต้นนะครับ ตอนนี้หญ้ากำลังขึ้น ผมจะปล่อยหญ้าคุมบังแสงแล้วก็เก็บความชื้น แล้วก็ ก่อนลงจาก ลงกำแพงเพชรเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิป ใส่ไตรโครมาแล้วก็ ทำให้คุมโคนให้ทุเรียน เดี๋ยวไปดูต้นข้างบนอีกนะครับ ครับมาดู ต้นที่ ผมถ่ายคลิปไปให้ดูที่รอบที่แล้วที่ผมปลูก ทุเรียนบนเขานี้ เนื่องจากว่าเจอ แดดร้อนมากตรงนี้อยู่กลางบนเขาเลย ไม่ได้ทำสแลมให้เขา นี่ผมมุงสแลมผมก็จะมุงด้านข้างทางทิศตะวันออก ผมก็ไม่มีเวลาจริงๆผมก็ จะมุงให้หมดแต่ว่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วไม่มุงแล้วครับ เพราะว่าทุเรียนเขาเริ่มปรับสภาพได้แล้ว แล้วก็ มีหญ้าขึ้นตาม บริเวณรอบๆผมจะอาศัย ให้หญ้าขึ้นสูงๆแล้วก็เลยไม่คุมแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแดดไม่ค่อยแรง ฝนตกทุกวันเลย ที่บนเขา ตอนนี้ก็กำลังจะเดินยอดนี้ก็ ที่เห็นใบหายไปนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ แมลงครับแมลงกินไป ผมก็ไม่มีเวลามาฉีดในแต่ เชื้อรา เมทาไลเซียมเลย ตอนเย็นมาก็ มัวแต่ไปช่วยเขาทำบ้านหลังนู้นข้างล่างนู้นนะครับ ทำบ้านทุกวันเลยตอนนี้ วันนี้ผมก็เลย หาโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่ไร่ผมประมาณ6ไร่นะครับ ผมก็จะปลูกเงาะปลูกลำไยปลูกมังคุด แล้วก็มี อินทผลัม1ต้นนะครับ ที่จะปลูกไว้ใกล้ๆน้ำ ผมปลูกไว้หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็จะเอาลิ้นจี่มาลงเอา ลิ้นจี่มะม่วงมาลงผลไม้ของเราจะได้มีขายทั้งปีนะครับ ฝั่งนู้นเป็นสวนลิ้นจี่ของพ่อตานะครับ เพิ่งเก็บเสร็จไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อน ก็ นี่เป็นบนเขานะครับ หนาวมากที่บนเขาที่จังหวัดลำปางตอนกลางคืนมา เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยครับ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเสี่ยงดวงปลูกทิ้งไว้ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด ด้วยความรู้ของเราที่มี ก็ ไม่ได้รดน้ำ แต่หน้าหนาวหน้าแล้งผมจะมาทำ จะมาดูแล้วก็จะมา รดน้ำให้เขา แล้วก็จะมาลงคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู ผมคิดว่าอีก2เดือนผมจะขึ้นมาดูแลทีนึงครับ กดติดตามไว้นะครับ 2 เดือนผมจะมาอัปเดตให้ดู ว่าต้นทุเรียนของผม 60 กว่าต้น จะรอดกี่ต้นนะครับ นี่ก็เป็นยอดเขาของผม ครับ ผมก็ นี่ ต้นกล้วยไข่นะครับ ที่ผมเอามาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะเอามาปลูกขยายหน่อปลูกอีกครับ เพื่อพรางแสงเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นทุเรียนของผม ตรงไหนที่มันโล่งๆ เราก็จะปลูก กล้วยให้หมดเลย เพื่อ ไม่ให้หญ้าขึ้นรก ด้วยครับ ครับผมก็มี มาอัปเดตให้เพื่อนดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ